ป่านนี้ คิดถึงแม่คืนมา น้ำตา
สวัสดีครับพบกับผมนะครับ PeterGBS ที่ Channel PeterGBS นะครับสำหรับวันนี้ผมจะมาสอน intro แล้วก็โซโล่ท่อนกลาง เพลงแม่นะครับของ Loso นะครับเวอร์ชันไลฟ์ที่ Kimleng Audio นะครับ กีตาร์ตั้งเป็น E flat นะครับสาย 1 E flat สาย 2 B flat สาย 3 G flat สาย 4 D flat สาย 5 A flat และสาย 6 E flat โอเคนะครับอ่ะประโยคแรกนะครับ เพลงนี้อยู่ในคีย์ G เราก็เริ่มจากตัวโน้ต ตัวนี้ก็คือเราอาจจะสไลด์ หรือ ก็ได้นะครับ แต่ผมจะสไลด์ จากสาย nowhere ก็คือสไลด์จากสาย 5 เนี่ยช่องไหนก็ตามแต่เราจะมาหยุดที่ช่องที่ 5 นะครับ แล้วต่อมาเราจะมาเล่นสาย 3 นะครับเล่นสาย 3 สไลด์จากช่องที่ 5 มาช่องที่ 7 นะครับ ต่อมา ตัวนี้ยังอยู่บนสาย 3 นะครับ สไลด์คืนนะครับสไลด์คืนจากช่องไหนก็ได้ แต่จะมาหยุดที่ช่องที่ 4 นะครับ สาย 3 ช่องที่ 4 ช่องที่ 5 กลับไปช่องที่ 4 แล้วก็สไลด์จากสาย 3 ช่องที่ 5 มาช่องที่ 7จะเป็นงี้ ประโยคต่อมา ตอนนี้สาย 3 เหมือนเดิมนะครับช่องที่ 2 4 5 โน้ตตัวนี้ ผมจะเล่นสาย4นะครับ สาย4ช่องที่5สาย3ช่องที่5สาย3ช่องที่7สาย3ช่องที่8ตัวนี้ ลูกต่อมานะครับเราจะเล่น Hammer On ตัวนี้นะครับก็คือสาย3ช่องที่7ไม่โทษทีครับสาย3ช่องที่8นะครับ Hammer On กับช่องที่10แล้วก็กลับมา ช่องที่7แล้วก็มาอยู่ที่สาย4ช่องที่5นะครับ เล่นต่อกันตั้งแต่แรกเลย ผมเรียกตัวนี้ว่าเป็น part 1 part 2ดีด3ครั้งนะครับสาย4ช่องที่5สาย3ช่องที่5สไลด์มาช่องที่7จากนั้นสไลด์จากช่องที่7มาช่องที่9กลับมาช่องที่7มาสาย3ช่องที่5มาจบที่สาย3ช่องที่7ลูกต่อมา ลูกนี้พี่เสกชอบใช้นะครับมันจะมีการ เหมือนเราย้ำโน้ตตัวนี้ ผมจะเล่นสาย3ช่องที่5ช่องที่4แล้วก็สไลด์มา สาย3ช่องที่2นะครับ ตอนนี้ก็เรียงกับทางเดิมสาย3อยู่ยังอยู่สาย3อยู่นะช่อง2 4 5สไลด์มา7ตัวนี้ก็คือ โน้ตนะครับสาย3ช่องที่5ช่องที่4ต่อมาสาย4ผมเล่นช่องที่7จบสาย4ช่องที่5ตัวนี้มีการเล่น Hammer On นะครับสาย5สาย5ช่องที่5ช่องที่5 Hammer On มาช่องที่7แล้วก็ใช้นิ้วชี้มาเล่นที่สาย4แล้วก็กลับคืน ตรงนี้เป็น passing note นะ passing note วิ่งก็หาโน้ตตัว D ก็คือนิ้วนางผมเล่น สาย5นะครับช่องที่7ช่องที่6 ก็จะจบโซโล่เอ้ยไม่ใช่โซโล่สิ intro นะครับมาเล่นช้าๆพร้อมกัน ลองไปฟังต้นฉบับด้วยนะครับ ครับผมต่อมาเดี๋ยวเรามาอยู่ในช่วงโซโล่ท่อนกลางนะครับ อาจจะเล่นอย่างนี้ เหมือนเดิมกับ intro เลยนะครับสาย 5 สไลด์มาแล้วมาหยุดอยู่ที่ช่องที่ 5 ต่อมาเล่นสาย 3 สไลด์จากช่องที่ 5 มาช่องที่ 7อันนี้คือช่องที่ 4 นะครับ 5 4 สไลด์มาช่องที่ 7 นะครับทั้งหมดอยู่บนสาย 3 นะครับ ประโยคต่อมา เหมือนเดิมนะครับสาย 3 ช่อง 2 4 5 ตัวนี้ขึ้นมาเล่นสาย 4 ช่องที่ 5 ลงไปเล่นสาย 3 ช่องที่ 5 ช่องที่ 7 สาย 3 นะครับ แล้วก็ช่องที่ 8 แล้วก็ ทีนี้จะข้ามมาเล่นสาย 2 นะครับสาย 2 ช่องที่ 8 แฮม แล้วก็มาช่องที่ 10 แล้วก็ดันขึ้น 2 ครั้ง ดันให้ได้เสียงช่องสาย 12 เอ้ยสาย 2 ช่อง 12 เนี่ยดันเต็มเสียงนะครับก็จะกลายเป็น แล้วก็มาเล่นสาย 3 ช่องที่ 7 เอาใหม่นะครับ แบบนี้ ประโยคต่อมาเหมือนเดิม ดีดตรงนี้ 3 ครั้งนะครับสาย 5 ช่องที่ 5 แล้วก็สาย 3 ช่องที่ 5 สไลด์มาช่องที่ 7 จากนั้นสไลด์มาช่องที่9นะครับสาย3ช่อง7สไลด์มาช่องที่9สไลด์กลับคืน แล้วก็มา เล่นสาย3ช่องที่5มาจบที่สาย3ช่องที่7เหมือนเดิม ลูกนี้มีการสะบัดนิ้ว เล่นบนสาย3เหมือนเดิมนะครับช่องที่5กับ4แล้วก็เล่นสไลด์มาสาย3ช่องที่2กลับคืนทางเดิม สาย3ช่องที่2 4 5สไลด์มาช่องที่7ทีนี้สายที่3อยู่นะ ในขณะที่เราเล่นอยู่ตรงนี้เราสไลด์ จะมีการสไลด์จากช่องที่7มาช่องที่9พี่ปุ้ยใช้นิ้วนาง แล้วก็ใช้นิ้วกลางเล่นสาย2ช่องที่8แล้วก็ย้ำขึ้นมาเล่น สาย3ช่องที่9อีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ใช้นิ้วก้อยเล่นนะครับสาย2ช่องที่10แล้วก็ กลับมานิ้วนาง สาย3ช่องที่9แล้วก็กลับไปที่นิ้วกลางนะครับสาย2ช่องที่8ทีนี้ นี่คือเราสไลด์จากสาย2นะครับช่องที่10ช่องที่12ช่องที่15แล้วก็ช่องที่18จบด้วยสาย2ช่องที่17 18 15มาจบที่โน้ตC นะครับสาย2ช่องที่13แบบนี้นะครับทีนี้เรามาลองทบทวนช้าๆตอนโซโล่ท่อนกลางนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของโซโล่ท่อนกลางของเพลงแม่ เพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยอยากให้ทุกคนไปลองฟัง ต้นฉบับแล้วก็ลองแกะด้วยตัวเองดูบางทีการเรียงนิ้วอาจจะไม่เรียงแบบพี่ก็ได้นะครับ ทุกคนมีทางนิ้ว เป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นพี่ปุ้ยเชื่อว่าถ้าเราฝึกไปฝึกมาเนี่ยเราก็จะเจอทางที่เราเล่น ได้เหมาะสมกับเทคนิคที่เราใช้แล้วก็ความถนัด นะครับ ก็ฝากไว้เป็นแนวทางนะครับสำหรับใครที่กำลังแกะเพลงนี้อยู่สำหรับใครที่ชอบใจอยากให้กำลังใจพี่ปุ้ยในการทำคลิปต่อไปก็อย่าลืมกด คอมเมนต์นะครับขอบคุณมานิดนึงแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วย ส่วนใครที่เป็นครั้งแรกที่ได้ชมคลิปแบบนี้ในช่องของพี่ปุ้ยก็ฝากกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ที่พี่ปุ้ยจะนำมา เสนอใน channel ในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปแล้วนะครับขอให้ทุกคนสนุกและมีความสุขกับการเล่นกีตาร์และเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวัน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ